ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์พักกายพักใจกับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ พระวจนะหนุนใจเราให้อธิษฐานอย่างไม่ลดละ ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญ สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆอย่างสงบ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในวันนี้ลง และผ่อนความตึงเครียดในร่างกายให้คลายลง มาเถิด มาในแบบที่คุณเป็น เข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสถานที่แห่งการสงบนิ่งต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ให้พระองค์เติมเต็มคุณด้วยการทรงสถิตอันอัศจรรย์ และความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นแหล่งกำลังของเรา เป็นความมั่นคงของเรา เมื่อเราเข้ามาเพื่อพักใจกับพระองค์ ขอทรงขจัดความกลัวและความกังวลที่อยู่ในหัวใจของเราออกไป ลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 35 ถึง 43 มีคนตาบอดคนหนึ่ง นั่งขอทานอยู่ริมทาง เมื่อเขาได้ยินเสียงฝูงชนเดินผ่าน จึงถามว่ามีเรื่องอะไร พวกเขาจึงบอกว่า เยซูชาวนาซาเรตเสด็จผ่านมา คนตาบอดคนนั้นจึงร้องว่า เยซูบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด คนที่เดินอยู่ข้างหน้านั้นจึงห้ามเขาเพื่อให้เขาเงียบ แต่เขายิ่งร้องขึ้นว่า บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด พระเยซูทรงหยุดและยืนอยู่ และทรงสั่งให้พาคนตาบอดมาหาพระองค์ เมื่อเขามาใกล้แล้ว พระองค์ตรัสถามเขาว่า ท่านปรารถนาจะให้เราทำอะไรแก่ท่าน เขาทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้ พระเยซูตรัสกับเขาว่า จงเห็นเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายปกติแล้ว ชายตาบอดพร้อมแล้วที่จะทำให้เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น เขายอมให้ตัวเองดูเป็นคนโง่ พร้อมรับการดูถูกจากฝูงชน แต่นั่นเป็นเพราะเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างที่สุด และเชื่ออย่างสุดใจว่าคนเดียวที่จะช่วยเขาได้มีแต่พระเยซูเท่านั้น เขาอาจเลือกยืนอยู่ที่นั่นเงียบๆ และเฝ้าแต่กลัวว่าพระเยซู สาวกของพระองค์ และฝูงชนจะไม่พอใจก็ได้ แต่เขากลับเลือกร้องตะโกนออกมา และหยุดตะโกนเพียงหลังจากที่พระเยซูทรงตอบเขา พระองค์ไม่ตำหนิเขาสักนิด แต่ตรัสตอบว่า ความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายปกติแล้ว ชายคนนั้นไม่ได้ทำตัวเหมือนขอทาน แต่ได้แสดงตัวออกมาในฐานะลูกของพระเจ้า ที่รู้ว่าตนเองมีสิทธิร้องขอจากกษัตริย์ได้ และคาดหวังที่พระองค์จะตอบเขาด้วย พระเยซูไม่ทรงโกรธเลย เวลาที่เราเข้ามาหาพระองค์ครั้งแล้วครั้งเล่า พร้อมปัญหาต่างๆของเรา ร้องขอความช่วยเหลือจากพระองค์ และยังคาดหวังให้พระองค์ทำบางอย่าง จริงๆแล้ว พระองค์พอพระทัยให้เราทำอย่างนั้น เพราะนั่นแสดงว่าเรากำลังพึ่งพาพระองค์ ไม่ใช่ตัวเราเอง นั่นแสดงว่าเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาคำพูดของพระองค์ และจะประทานทุกอย่างที่จำเป็นแก่เรา พระเยซูรักคนที่แสดงออกถึงความมุ่งมั่นในความเชื่อ เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ต้องการความสนใจจากพ่อแม่ตลอดเวลา คืนนี้คุณอยากนำเรื่องราวใดมาทูลกับพระองค์ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข เพื่อผ่อนคลายร่างกายของคุณ ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน เราร้องขอจากพระองค์อีกครั้งในคืนนี้ ด้วยความเชื่ออย่างไม่ลดละ เรายกความต้องการต่างๆไว้ให้กับพระองค์ ด้วยรู้ว่าเราพึ่งพาพระองค์ได้อย่างแน่นอน พระเจ้าที่รัก โปรดช่วยให้เราไม่พึ่งพาตัวเอง หรือหันไปฟังเสียงลบๆจากคนรอบข้าง โปรดช่วยให้เราตั้งตา ตั้งความหวังไปที่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 43 กล่าวว่า ทันใดนั้นเขาก็เห็นได้ และตามพระองค์ไปพร้อมกับถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า และเมื่อประชาชนเห็นเช่นนั้น พวกเขาก็สรรเสริญพระเจ้าด้วย ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ เมื่อเราเชื่อวางใจในพระองค์ และติดตามพระองค์ไปในเส้นทางใดก็ตาม ที่พระองค์ทรงนำเรา เราจะมีเหตุผลที่จะสรรเสริญพระองค์ได้เสมอ ด้วยฤทธิเดชของพระองค์ที่ทำงานอยู่ในตัวเรา โปรดรักษาเราไว้ให้สามารถผ่านสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่นี้ไปได้ ขอให้เรารู้สึกถึงการทรงสถิตของพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมในคืนนี้ และในวันพรุ่งนี้เมื่อเราลืมตาตื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน